Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีชาว Ever ทุกท่านครับ รับฟังบทความดีๆ ไปกับผม สิงห์สุรสิงห์เสียงเคาะครับ 3 อุปนิสัยที่คนรวยทำกันโดยแดนล็อก ผมมีโอกาสได้ฟังคลิปของคุณแดนล็อกที่ปรึกษานักธุรกิจ100 ล้าน เขาได้ตั้งคำถามนะครับว่าคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนรวย คนบางคนพอมีพอกิน และทำไมบางคนจน เพราะพวกเขาเหล่านั้นมีพฤติกรรมอุปนิสัยและมีการกระทำต่างกัน โดยสิ้นเชิงครับ ซึ่งแดนล็อกบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าคนรวยจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ใส่ของราคาแพงทำตัวให้ดูแพง ใส่ของหรูๆเที่ยวหรูๆหรือไปเที่ยวบอกต่อใครต่อใครว่าฉันนี่แหละคือคนรวย คุณแดนล็อกนะครับก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่าการซื้อนาฬิกาหรูๆสักเรือนหนึ่งระหว่างคนรวย คนทั่วไป คนจน เขาคิดต่างกันอย่างไรนะครับ คนจนเนี่ยจะคิดว่าการซื้อนาฬิกาแพงๆไม่ใช่มีเงินอย่างเดียว ต้องโง่และบ้าด้วย แน่นอนครับว่าพวกเขาเหล่านี้จะไม่มีวันซื้อมันเด็ดขาด แต่จริงๆนั้นนะครับไม่มีปัญญาที่จะซื้อเลยต่างหาก คนทั่วไปนะครับจะคิดว่าอยากมีนาฬิกาหรูๆสักเรือนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใส่เท่ๆออกงานสังคมอวดสาวๆ และเขาเนี่ยก็จะยอมรูดบัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งนะครับยอมเป็นหนี้เขาก็ยอม แต่ในขณะที่คนรวยนะครับคิดว่าถ้าหากฉันเนี่ยมีเงินในบัญชี1ล้านบาท แต่ถ้าเกิดเอาไปฝากไว้ในธนาคารดอกเบี้ยคงโตไม่ทันเงินเฟ้อและมูลค่าของเงินเนี่ยต้องลดลงแน่ๆ ดังนั้นนะครับพวกเขาก็เลยคิดว่าควรเอาไปลงทุนเนี่ยในนาฬิกาหรูอาจมีมูลค่าเพิ่มมากกว่าเงินเฟ้อและได้กำไรดีกว่า คุณแดนล็อกนะครับอธิบายเอาไว้ว่าความแตกต่างมันอยู่ที่อุปนิสัยของแต่ละคน ดังนั้นหากคุณต้องการเป็นคนรวย คุณต้องมีอุปนิสัยพฤติกรรมแบบคนรวย และนี่ก็คือ3สิ่งนั้นครับ อุปนิสัยข้อที่1 คนรวยนับเงินของเขาอยู่เสมอ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเช็คเรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นบิลเก็บเงินต่างๆ การจับจ่ายใช้สอย การเสียภาษี พวกเขานะครับแค่รับรู้ว่าต้องจ่ายค่าเหล่านี้ แต่ไม่ได้ตระหนักเลยว่าทำไมต้องจ่าย แค่หาเงินมาแล้วก็จ่ายไปเท่านั้นเองสำหรับคนรวยนั้น การสำรวจตัวเลขกลายเป็นเรื่องปกติ กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญการดูตัวเลขเหล่านั้น จะเป็นการดูแบบมีความรู้ทางการเงิน ซึ่งแดนล็อกบอกไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำตัวเหมือนนักบัญชีขั้นเทพ เพียงคุณเป็นคนที่สามารถมองภาพรวม การเงินทั้งหมดของคุณและธุรกิจของคุณได้ และปล่อยให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องตัวเลขเนี้ยให้เขาพวกเขาเหล่านั้นนะครับจดจ่ออยู่กับพวกมัน คุณแค่ต้องรู้ว่าตัวเลขเหล่านั้นไปไหนบ้าง เช่น เงินก้อนนี้จ่ายอะไร เพราะอะไร หรือเงินก้อนนี้ได้มายังไง และจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ต่อ ซึ่งในสมัยนี้คุณสามารถเช็คบัญชีออนไลน์ผ่านมือถือได้อย่างง่ายดายสำหรับแดนล็อกเขาเช็คบัญชีทุกวัน และนั่งดูรายงานทางการเงินทุกสัปดาห์ หรือการวางแผนภาษีในทุกๆปี อุปนิสัยข้อที่ 2 คนรวยจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนเสมอ คุณอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้มาแล้วบ้าง เงินเดือนออกคุณก็จะเอาเงินไปใช้กับตัวเองก่อน แต่แดนบอกว่าการจ่ายเงินให้กับตัวเองนั้น มันคนละเรื่องกับการเอาเงินไปถลุงไปซื้อรถใหม่บ้านใหม่การท่องเที่ยว เพราะว่าการซื้อรถยนต์ คุณไปจ่ายให้บริษัทขายรถยนต์ ซื้อบ้านใหม่ คุณไปจ่ายให้ธนาคารที่จ่ายสินเชื่อให้กับคุณ การเที่ยวคือการจ่ายให้กับทัวร์และการจับจ่ายใช้สอยนั้น คือคุณจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า สังเกตไหมครับว่าไม่มีข้อไหนเนี่ยที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋าคุณ อีกเรื่องนึงคือการออมเงินหรือการประหยัดเงินไม่ใช่การจ่ายเงินให้กับตัวคุณ เพราะนั่นคือการเซฟเงิน ดังนั้นการจ่ายเงินให้กับตัวเองคืออะไร ความหมายจริงๆของมันก็คือ ทันทีที่เงินคุณออก ให้คุณหักเงินอย่างน้อยขั้นต่ำ 10% ลงทุนให้เงินนั้นมันงอกเงย เช่น คุณมีรายได้ 20,000 บาท อาจจะหักเงิน 2,000 บาท ลงทุนให้งอกเงย เหลือค่าใช้จ่ายตั้ง 18,000 บาท ถ้าเกิดคุณมีรายได้เพิ่มขึ้น 40,000 บาท อาจจะหักสัก 20% คือ 8,000 บาท คุณยังเหลือเงินในบัญชี 32,000 บาทในการใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมา 50,000 บาท อาจจะหักสัก 30% ก็คือ 15,000 บาท คุณก็ยังคงเหลือเงินใช้จ่ายเนี่ย 35,000 บาท ถ้าคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมา 100,000 บาท ลองหักเงิน 40% หรือประมาณสัก 40,000 บาท คุณก็ยังเหลือเงิน 60,000 บาทในการใช้จ่าย สังเกตไหมครับว่าถ้าคุณมีรายได้มากขึ้น การจ่ายเงินให้กับตัวคุณเองมากขึ้น ค่าใช้จ่ายของคุณก็ไม่ได้น้อยลงเลย เพราะขนาดคุณมีรายได้ตั้ง 100,000 บาท หากจ่ายเงินให้กับตัวเอง ยังคงมีเหลือเงินใช้ตั้ง 60,000 บาท ไม่ได้กระทบเลยทีเดียวจริงไหมครับ แต่หลายคนรายได้เพิ่มขึ้น แต่กลับไม่หักจ่ายให้กับตัวเองก่อน สุดท้ายมีรายได้มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ต่อให้มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน เงินคุณก็หมดอยู่ดี เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำเงินได้เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับอุปนิสัยและการทำเงินของคุณต่างหากว่า คุณจ่ายให้ตัวเองเท่าไหร่ อุปนิสัยข้อที่ 3 คนรวยจะเพิ่มความสามารถในการทำเงินมากขึ้น ถ้าคุณผ่าน2ข้อนี้มาได้ คุณจะมีเงินเก็บในกระเป๋ามากขึ้น สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ใน step ต่อไปคือการลงทุน เพราะหากคุณนำเงินทั้งหมดฝากธนาคาร ลำพังเพียงดอกเบี้ยเงินฝากไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เรามีเงิน 100 บาท เราสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวจานละ 25 บาทได้ทั้ง 4 จาน ปัจจุบันเนี่ยเราซื้อก๋วยเตี๋ยวจานละ 50 บาท ได้เพียงแค่ 2 จาน ทั้งๆที่เรามีเงินในกระเป๋าเท่าเดิม ดังนั้นคนรวยจะหาวิธีในการเอาชนะเงิน โดยพวกเขาจะพัฒนาทักษะในการใช้พลังทวี สามารถยกระดับรายได้ขึ้น โดยใช้แรงน้อยลง เช่น เสาะหาคนหรือทีมเก่งๆเข้ามามากขึ้น ทำให้ธุรกิจเติบโตยิ่งขึ้นและเร็วมากกว่าเดิม หรือไม่ก็พัฒนาทักษะด้านการทำตลาดให้ผู้คนรู้จักเราและธุรกิจของพวกเขามากขึ้น และนี่คือ 3 อุปนิสัยที่คนรวยทำกัน และคุณดันล็อกยังได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถกำหนดอนาคตคุณได้ แต่คุณสามารถกำหนดอุปนิสัยคุณได้ และอุปนิสัยเหล่านี้แหละครับ จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ สวัสดีครับ
Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ